ตรวจแกด้วยแหละเพราะว่าเวลาไป
ผมที่ตรวจไปเลย
ช่วยเราผมมาจับขาแข็งดองอยู่ เนี่ยยายกันเรียกมาดูเรามาดูอ่ะ แค่นั้นเองเห็นแต่แกไปตกเบ็ดทุกวันเนาะ กินมาเปิดประตูนั่นเลยครับ
แต่หน่อยไปสู่สุขติได้แต่หน่อยเด้อโอ้เป็นมาไป กันนี่นอนเขาเพิ่งเอาไอ้ปลามา
ญาติเคยติดโควิดหรือยังครับ เคยติดหรือยังแต่มีโควิดมา
อ๋อ
มาเห็นนอนอยู่นี่เดี๋ยวฉันก็ตกใจฉันก็เรียก ตุ้มนี่มาดูนี่
ปกติแกนอนกับใครครับ
ก็นอนคนเดียวมันนั่นแหละ
อ๋อ
ฉันก็นอนอยู่ทางหลังฉัน
อยู่หลังบ้าน
จ้ะ ฉันก็ไม่รู้อยู่ด้วยฉันกินมา ใส่บาตร
ตอนหัวค่ำแกคุยอะไรอยู่ไหมครับ
มันก็นอนอยู่มันก็นอนอยู่
อืม
นอนอยู่
ครับ
คนปวดท้องมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ญาติผมเองเหมือนกันนี่แหละที่ก็ไม่ค่อยอยากเข้า ไม่ต้องตรงมาตรงมาคืนตรง
ลอยยาวมา
คืน
ลอยยาวมา เย็นเย็นเป่าเย็นพอพอ เป่าเป่า
ไปดูสุคตินะครับ ว่า
ใครตามดูที่บอก
พี่บอมเขารู้แล้ว มีอาการป่วยแต่คือมีอาการป่วยแต่เขาไม่ได้ส่งโรงพยาบาลเขาจะรักษาตัวเขาเองโดยการซื้อยาพารามากินคือป่วยอยู่ในท้องเจ็บท้องเป็นประจำ บอมก็รายงานเป็น ยา เราไม่รู้ สามคนในเมือง นายวิศวะพงศ์9 ปี
ลงไม่เฉยเนี่ย
บอกแกนอนอยู่นี่เลย
อ๋อ